กาพย์พระไชยสุริยา ขึ้นใหม่ในกล ก่อกาว่าปน ระคนกันไป เอ็นดูภูธร มานอนในภัย มณฑลต้นไทร แทนภัยชยนสถาน ส่วนสุมาลี วันทาสามี เทวีอยู่งาน เฝ้าอยู่ดูแล เหมือนแต่ก่อนการ ให้พระผู้บาน สำราญวิญญา พระชวนนวลนอน เข็นใจไม้ขอน เหมือนหมอนแม่นา ภูธรสอนมน ให้บนภาวนา เย็นคำร่ำว่า กันป่าไพพาน วันนั้นจันทร มีดารากร เป็นบริวาร เห็นสิ้นดินฟ้า ในป่าท่าทาน มาลีคลีบาน ใบการอรชร เย็นช่ำน้ำฟ้า ชื่นชะผักกา วายุภาคจร สารพันจันอิน รื่นกินเกสร แตนต่อคอร่อน ว้าวนเวียนระวัน